มาดูอุปกรณ์ที่ขายดีราคาถูกบนโลกออนไลน์ที่มีคนพูดถึงเยอะว่าดีจริงไหมอยากรู้ไหมดูให้จบมา สวัสดีครับผมพบกันนะครับกับเพื่อนแบงค์ครับผมนะครับวันนี้นะผมจะมาพูดถึงนะครับเจ้า Gift Box นะครับผมที่นะครับมี influ หลายท่านหรือว่าบนโลกออนไลน์ที่ขายยอดเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ มาราคานะครับผม 450 บาทที่ผมซื้อมานะนี่คือซื้อมาจริงๆเลยแล้วก็อยากรู้จริงๆเลยว่าเฮ้ยทำไมถึงขายดีราคาแค่นี้และ มีตั้ง 6 อย่างด้วยนะผมนะมีอะไรบ้างที่เขาเขียนมาคือนะ AirPods Adapter นะผมสาย USB นะผม C2 Lightning Case แล้วก็ MagSafe สุดท้ายก็คือ Power Bank มันเป็นไปไม่ได้เลยครับผมนะที่นะ6อย่างเนี่ยอยู่ในราคา 450 บาทแต่เชื่อไหมว่ามันเป็นไปแล้วครับผมนะแล้วก็ขายโคตรดีด้วยนะผมก็เลยนะผมทำการซื้อมาแล้วก็นะชำแหละเลยว่ามันดีจริงไหมเพื่ออะไรครับไม่ได้ต่อว่าใครเลยที่ขายดีก็ดีใจด้วยครับผมนะแต่ว่าถ้ามันสินค้าที่ไม่ดีแล้วให้คนเนี่ยใช้เยอะนะผมขายดีแล้วคนใช้เยอะเท่ากับว่าอะไรครับเครื่องก็จะเสียเยอะตามมานะผมอ่ะตอนนี้ก็คือหวกอะรื้อไปหมดแล้วเพื่อให้คลิปมันไม่ยาวมากนะผมนะ รื้อนี่คือไม่รื้อธรรมดานะแต่บอกก่อนเลยว่าหวกเปิดกล่องมาเนี่ย ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นช่องๆตามหลุมอย่างนี้ อย่างแรกที่ไม่ตรงปกก็คือนะข้างในนี้ไม่มี AirPods นะ ซึ่งถ้ามีก็คงจะไม่ดีอย่างที่คิดจริงๆแหละเพราะว่าจริงๆแล้วหวกเคยไปซื้อของตามเสือป่าเพื่อมาแกะทดสอบให้ทุกคนได้ดูว่าของจีนเป็นยังไงบ้างนะจีนเนี่ยจริงๆว่าไม่ใช่บูลลี่นะแต่จีนมีหลายเกรด นะเครื่อง iPhone ของเราก็ผลิตที่จีนเหมือนกันนะผมนะแต่ว่าก็คือเกรดดีแต่ว่าตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนะในราคา 450 บาทมีหลายอย่างเนี่ยทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วครับในพื้นฐานความคิดของเราเลยว่ามันไม่ดีแน่นอนนะแต่ว่าไม่ดีจริงไหมบางทีของถูกอาจจะเป็นของดีก็ได้นะผมใครจะรู้อ่ะอย่างแรกเลย USB ตัวนี้ครับผมนะรอยตรงรอยต่อมันนะความทนทานของสายมันเป็นยังไงบ้างซึ่งจริงๆผมจับปุ๊บถูกรู้เลยพวกนี้ครับผมที่นะครับจีนนะน่าจะไม่เกิน5หยวนต่อ1เส้น5หยวนก็คือ25บาทนั่นเอง ซึ่งคือ สายพวกนี้เขาเอาไว้แถม สำหรับพวกขายเครื่อง refurb อยู่ในกล่อง refurb พวกนี้นะผมหรือหลายคนนะผมก็จะซื้อเข้ามาขายให้ลูกค้านะผมในราคา100บาทอะไรอย่างเงี้ย80บาทตาม Shopee ตามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายๆหลายๆที่ขายอยู่ใช้ไปมันชาร์จได้ครับตอนแรกๆใช้ไปอยู่มันเสียเองนะไม่เกิน1เดือนก็เสียเองนะผมรวมถึงกระแสไฟที่นะเข้าไม่เต็มอันนี้คือไม่ต้องรีวิวแล้วมากมายไม่ต้องพูดถึงมากมายก็คือมันไม่ทนแล้วก็มันไม่ดีเสียง่ายนั่นแหละนะผมอ่ะผ่านไปกับสายนะผมต่อมาก็คือเคสตัวนี้ก็ไม่เป็นไรครับซื้อของถูกใช้ได้แค่กันกระแทกได้ตกกระแทกไม่เสียก็โอเคครับผมนะครับแล้วก็สามารถใช้ชาร์จ MagSafe ได้แต่ครับผมเคสพวกนี้คุณภาพดีๆก็มีครับผมที่มันหุ้มสารเคลือบมาไม่ให้เครื่องเป็นรอย นะแต่ตัวเนี้ยไม่พูดถึงแล้วกันก็ถือว่า ไม่เกิน50บาทนะให้แบบราคาสูงๆเลยนะผมตอนนี้ก็คือผ่านไปแล้วกับ90บาทนะผมนี่คือให้แบบราคาสูงมากๆนะต่อมา ตัวนี้ครับผมนะครับสุดยอดมากตัวนี้คือหวกซื้อมาปุ๊บแล้วหวกก็ชำแหละเลยเพื่อจะดู IC ด้านในนะผมเพราะว่าด้านนอกเนี่ยมองไปมันคล้ายกันแต่ว่าด้วยน้ำหนักด้วยอะไรหลายๆอย่างมันแตกต่างนะแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์นี่คือแตกต่างแต่ว่ามองแบบผิวเผินเนี่ยคนไม่รู้อ่ะก็คือมันใช้ได้ก็เสียบปลั๊กปุ๊บเสียบที่ชาร์จปุ๊บแล้วขึ้นสายฟ้าก็โอเคนี่นะแต่จริงๆแล้วนะครับลืมมาดูด้านในเดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะแกะมาปุ๊บข้างในพวกอะเรืออะแดปเตอร์หลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะผมแล้วเห็นอะไรหลายอย่าง IC ด้านในเห็นการใช้อุปกรณ์ด้านในนะผมหลากหลายแต่ตัวนี้จะบอกเลยว่านะผม <laughs> ไม่รู้จะพูดไม่ถูกเลยก็คือไม่ได้คุณภาพแล้วกันนะผมระบบความป้องกันไม่มีนะระบบ ปั่นกระแสในการชาร์จนะผมไม่ดีนะผมรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ก็แบบธรรมดามาใช้เลยซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการชาร์จ iPhone มากๆครับผมนะถ้าใช้แหล่งจ่ายไฟที่ไม่ดีรับรองว่าเครื่องเรามีปัญหาแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรที่แบบ อยากจะออกมาเตือนเลยนะว่าเฮ้ยซื้อของที่มีคุณภาพอย่างเช่นพวก ZMI ก็มีนะผม Anker ก็มีหลากหลายแบรนด์นะผมนะหรือจะซื้อของแท้ของ Apple เลยก็ยิ่งดีแล้วแต่ budget ที่เรามีแต่ว่าของที่มันถูกเกินไปครับผมนะซื้อไปตอนนี้นะผมเดี๋ยวจะเสียค่าซ่อมในวันหน้านะซึ่งไม่ดีเลยนะผมอ่ะต่อมาอีกชิ้นนะผมนะก็คือเจ้า MagSafe นี่เองนะผมเห็นทีไรก็ ขำทุกทีนะผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า <sighs> มันคือ MagSafe ที่ไม่ใช่ MagSafe มันใช้พลังแม่เหล็กดูดเพียงแค่วงบางๆตรงนี้แล้วก็เป็นสารเคลือบบางๆมากๆนะผมเคยทดสอบแปะกับหลังเครื่องแล้วก็แบบเอาออกแบบว่าแบบไม่ต้องใช้แรงเลยแล้วก็แปะใหม่แล้วก็ดึงออกแบบไม่ต้องใช้แรงเท่ากับว่าถ้าแม่เหล็กยิ่งไม่ดีนะผมนะการสื่อนำไฟก็ยิ่งไม่ดีตามเพราะฉะนั้นนะผมอันนี้คือไม่ผ่านแน่นอน 100% เลยแต่ว่าวงจรชาร์จด้านในก็นะผมธรรมดาแสนธรรมดามากๆเสียบไปเพียงแค่ให้สายฟ้าขึ้นก็ถือว่าขายได้แล้วอันนี้คือไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวเครื่องร้อนนะผมเครื่องพังอีกเพราะว่า iPhone เนี่ยครับผมมี IC นะคุม wireless charge ต่างหากแยกเลยครับถ้ามันเสียก็ทำให้เครื่องนะผมกินกระแสหรือเปิดไม่ติดเป็นไปได้เลยนะผมอ่ะ สุดท้ายครับผมนะครับแต่ไม่ท้ายสุดเพราะอะไรครับเพราะว่า AirPods ที่เขามีช่องมาให้นะผมช่องนี้ไม่ได้แถมมาให้นะผมอ่ะ มาอีกชิ้นหนึ่งก็คือ Power Bank หัวจะก้ำกลืนฝืนทนพูดถึงพวกนี้เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อนะผมเพื่อนพ้องพี่น้องชาวไทย <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วนะผมหัวพูดไปมันก็ไม่ดีอะไรกับเราเลยนะผมนะมีแต่คนจะอินฟูจะเกลียดหัวเอา แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือถ้าสร้างมาตรฐานให้กับพวกเราได้นะในการจะพูดสินค้าดีให้กับ คนที่นะผมมีความน่าเชื่อถือพูดถึงเพราะว่ามีคนที่ไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายในประเทศกี่คนแล้วตอนนี้ 70-80 ล้านคนแล้ว มันต้องมีสัก 10% แหละที่เชื่อถืออินฟูนะผม 10-20% แล้วแต่ผมไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่ายอดขายเยอะมากแล้วคนก็ซื้อใช้เยอะมากเพราะว่าหวกทำคลิปสั้นไปแล้วใน TikTok แล้วคนก็บอกว่าเขาซื้อไปใช้แล้วมันไม่ดีจริงๆอย่างที่ผมบอกนะเพราะฉะนั้น สุดท้ายก็คือนะผม การรวมร่างของ MagSafe นะครับมาอยู่ใน power bank ตัวนี้ MagSafe ตัวเมื่อกี้นะ มาอยู่ในการชาร์จไร้สายตัวนี้ แล้วก็นะครับชุดอะแดปเตอร์การชาร์จอยู่ใน power bank ตัวนี้ แล้วก็เอาระบบไฟแบตเตอรี่ลิเธียมคุณภาพห่วยแตกมาไว้ด้วย เท่ากับว่าอันนี้คือรวมสุดยอดการชาร์จที่ไม่ดีเลยนะผมนะ เพราะว่าการชาร์จเข้าก็ช้า การชาร์จใส่เครื่องก็ช้ามากๆ แล้วก็ไม่เต็มอย่างที่บอกด้วย ตัวนี้บอกว่า 5,000 มิลลิแอมแต่เชื่อไหมชาร์จนะขึ้นได้ 20%แบตหมดแล้วนะผม ถ้าใครคิดว่าถูกขนาดนี้แล้วซื้อใช้ได้นะผมประทังชีวิตไปก่อนก็แล้วแต่ แต่ว่าจะบอกว่าใช้ไปนานๆนะผมอาจจะต้องใช้เงินมาเสียค่าซ่อมต่อด้วยนะผมอ่ะ ก็ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะหัวก็จะดีใจมากๆอยากจะให้คิดไปในทางบวกว่าหัวออกมาเตือนนะผมแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีนะผมทุกๆเวอร์ชั่นที่นับขายของดีๆในโลกออนไลน์นะมาบอกกับทุกคนเพื่อเป็นนะผมเขาเรียกว่าข้อความแจ้งเตือนจากหัวไปหาทุกคนแล้วกันนะผมถ้าใครมีสินค้าอะไรพวกนี้นะผมแล้วสงสัยฝากคอมเมนต์บอกหน่อย เดี๋ยวผมจะให้เหน่งกับยีนเนี่ยไป F มาจริงๆเลยนะผมแล้วก็มาพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาถ้าดีก็จะบอกว่าดีถ้าไม่ดีก็จะบอกตามนั้นนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG ไว้เจอกันในคลิปหน้าแน่นอนนะผมวันนี้ไปก่อนHoukandBank สวัสดีครับ